ปัญหามันก็ ไปกระทบกับคนเวียดนามที่อยู่ในกัมพูชา ตอนนี้ก็มีคนเขมรพยายามที่จะหาเรื่องกับคนเวียดนามที่อยู่ในกัมพูชา ไปทำร้ายไปพังร้านค้าไปปลดป้ายนี่ก็เกิดขึ้นนะครับ ประเด็นคลองฟูนันเตโชที่ รัฐบาลของฮุนมาเน็ต รับการสนับสนุนจาก รัฐบาลจีนเพื่อขุดคลอง ซึ่งเป็นการเชื่อมแม่น้ำโขงออกมาทางคลองฟูนันเตโชไปถึงทะเลความยาวประมาณ180 กิโลเมตร เพื่อที่จะทำให้ เรือที่ขนส่งสินค้า ไม่ต้องผ่าน สามเหลี่ยม ดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง ของเวียดนามนี่คือแผนการที่ทางรัฐบาลฮุนมาเน็ตต้องการ แต่ในความเป็นจริงแม่น้ำโขงเนี่ยถ้าหากว่า ต้องผันน้ำลงมาที่คลองฟูนันเตโชของกัมพูชาซึ่งตอนนี้ ถือว่าโครงการนี้แทบจะระงับไปเลยนะเพราะว่ายังไม่ได้มีการ ดำเนินการต่อแต่อย่างใดแต่ถ้าดำเนินการเสร็จ คลองนี้จะดึงเอาแม่น้ำโขงเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยออกมาจากลำน้ำตามธรรมชาติ จะเกิดปัญหาขึ้นที่ สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงซึ่งเป็นบริเวณที่เวียดนามเนี่ย ใช้ในการเพาะปลูกข้าว เลี้ยงคนเวียดนามทั้งประเทศและก็เป็นการส่งออกข้าวด้วยจะได้รับผลกระทบอย่างหนัก เมื่อน้ำโขงน้อย น้ำทะเลก็จะหนุนก็จะทำให้พื้นที่ในการปลูกข้าวของเวียดนามประสบปัญหา เวียดนามคัดค้านโครงการนี้ตั้งแต่ต้น ไม่เห็นด้วยที่กัมพูชาจะ ทำคลองเชื่อมแม่น้ำโขงแล้วใช้น้ำจากแม่น้ำโขงเนี่ยลงไปหล่อเลี้ยงคลองของตนเองเพื่อเป็นทางออกทะเลโดยไม่ต้องผ่านเวียดนาม เวียดนามจึงขัดขวางโครงการนี้และการทำถนนซึ่งเป็นการปิด ทางออกทะเล ของคลองฟูนันเตโช โดยถนนนี้จะเชื่อมระหว่างแผ่นดินใหญ่มาที่เกาะเทียนไห่หลังจากนั้นจะพยายามทำไปจนถึงเกาะฟูกวกซึ่งห่างออกไปประมาณ47 กิโลเมตร ถ้าถนนนี้หรือสะพานนี้ทำเสร็จ จะทำให้ กัมพูชาเนี่ยหรือเขมรเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินเรือผ่าน ทะเลจีนใต้ ที่อยู่ในส่วนของเกาะเทียนไห่และเกาะปูกวกได้ ทางออกทะเลของกัมพูชาก็จะเหลือเฉพาะไปด้านทิศตะวันตก ไปทางเมืองพระศรีหนุ แล้วก็ไปท่าเรือเมืองเลียมเหมือนเดิม ตรงนี้เป็นการบีบให้ทางออกทะเลของกัมพูชาจากเดิมที่มีอยู่ที่เมืองพระศรีหนุ เมืองเลียม และก็เกาะกง เขาต้องการจะเพิ่มบริเวณปากคลองฟูนันเดโชเนี่ยแต่เมื่อทำคลองนี้ไม่สำเร็จหรือจะทำสำเร็จก็ตาม ก็ยังจะต้องออกไปด้านทิศตะวันตกเหมือนเดิม ไม่สามารถที่จะเอาเรือออกมาทางทิศตะวันออกเพื่ออ้อมไปแหลมยวนได้ นี่ก็คือสิ่งที่เวียดนาม ทำเพื่อจะขัดขวางโครงการนี้ และเวียดนามก็ได้เจรจากับจีน เพื่อขอให้จีนยุติการสนับสนุนโครงการนี้ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ รัฐบาลกัมพูชาถือหุ้นเพียงแค่ 10% ในโครงการของฟูนันเดโช แต่เมื่อเวียดนามเจรจากับจีน จีนก็ได้ลดสัดส่วนการถือหุ้น ในโครงการนี้ลง แต่ก่อนถือ 90 ตอนนี้จีนก็ถือเพียงแค่ 40% และให้กัมพูชาถือ 60% ทำให้โครงการนี้หยุดชะงัก แล้วเวียดนามกับจีนก็จับมือกันเพื่อที่จะเชื่อมทางรถไฟตามโครงการ Belt and Road ที่รัฐบาลปักกิ่งมุ่งมั่นที่จะเชื่อม ต่อกับประเทศไม่ว่าจะเป็นไทย มาเลเซีย และก็เวียดนาม ซึ่งในขณะนี้ รัฐบาลกัมพูชา พยายามที่จะปิดข่าวเรื่องการถมทะเลของเวียดนามที่จะสร้างถนนเพื่อปิดปากทางออกทะเล ของ กัมพูชาให้กลับไปออกทางเดิม โดยกลัวจะเกิดการกระทบกระทั่งกันระหว่าง ชาว กัมพูชากับ เวียดนาม ปัญหามันก็ ไปกระทบกับคนเวียดนามที่อยู่ในกัมพูชา ตอนนี้ก็มีคนเขมรพยายามที่จะหาเรื่องกับคนเวียดนามที่อยู่ในกัมพูชา ไปทำร้ายไปพังร้านค้าไปปลดป้ายนี่ก็เกิดขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ มีการปล่อยข่าวว่า กัมพูชาเนี่ย พยายามที่จะขู่ใช้กำลังทหารกับเวียดนามเนี่ยแทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะเวียดนามเคยประกาศกร้าวหลายครั้งว่า ถ้ามีระเบิด หรือมีกระสุนจากทหารกัมพูชาไปตกอยู่ในแผ่นดินเวียดนามแม้แต่นัดเดียว แม้แต่นัดเดียว เวียดนามจะเปลี่ยนกัมพูชาให้เป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศเวียดนาม นั่นคือเขาจะเข้าไปยึดเวียดนามอีกครั้งหนึ่ง และวันนี้เนี่ยพื้นที่ที่ อยู่ติดกับ เวียดนามของกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สตึงแตรงจังหวัดสตึงแตรงจังหวัดพนมคีรีจังหวัดรัตนคีรีหรือสวายเลียงหรือแม้กระทั่งกัมปอตเนี่ย ล้วนแล้วแต่อยู่ในเป้าหมายทางทหารที่ ทหารเวียดนามสามารถที่จะบุก เข้าไปยึดครองได้ทันทีถ้ามีคำสั่งจาก ฮานอย นี่คือสิ่งที่ รัฐบาลของฮุนมาเน็ตทราบดี รัฐบาลของฮุนมาเน็ตไม่มีทางที่จะกล้าต่อแยกับเวียดนามเพราะ ในอดีตเวียดนามก็เคยกีธาทัพและบุกเข้ายึดกัมพูชามาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วในสถานการณ์ปัจจุบัน ถ้าทิศเหนือและทิศตะวันตกยังมีปัญหากับไทยแล้วชายแดนด้านทิศตะวันออกของกัมพูชายังมีปัญหากับเวียดนามอยู่เนี่ย เพิ่มปัญหากับเวียดนามกับลาวขึ้นมาอีก หลังจากสิ้นระบบการปกครองของฮุนเซน กัมพูชาน่าจะถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆเวียดนามครองส่วนหนึ่งลาวครองส่วนหนึ่ง ส่วนที่เหลืออาจจะต้องไทยเข้าไปรักษาสันติภาพหรือไทยเข้าไปยึดครองนี่ก็คือสิ่งที่ รัฐบาลของฮุนมาเน็ตและตระกูลฮุนเขาหวั่น